สวัสดีตอนเช้าที่ของประเทศอังกฤษค่ะ สวัสดีมนุษย์แม่คิดถึงฉันไหมแม่ วันนี้จะมาตอบคำถามคุณแม่ท่านหนึ่งถามว่าดาซื้อผ้าราคาส่งได้ที่ไหนนะคะ ดาซื้อผ้าราคาส่งจากบริษัทนี้นะคะเดี๋ยวดาจะทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วก็ชื่อบนหน้าเพจนะคะ ลิงก์ดาจะทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์เนาะ คุณแม่ก็ลองกดเข้าไปดูแล้วมันก็จะพาไปถึงเว็บไซต์ อันนี้ดาแนะนำสำหรับคนที่อยากผลิตงานขายแล้วต้องซื้อยกม้วน เพราะบริษัทนี้เขามีกฎขึ้นมาเลยว่า คุณต้องซื้อยกม้วนเท่านั้น เนี่ย10 เมตรค่ะ เขาจะมีม้วนแบบนี้มาให้คุณแม่ เขาส่งให้ถึงบ้านเลยนะ แต่เขาบังคับให้เราซื้อยกม้วน เขาจะกำหนดมาเลยว่า ผ้าลายนี้มันมีอยู่10 เมตร ผ้าลายนี้มี15 เมตร ราคาผ้าก็อยู่ประมาณ2 ปอนด์ขึ้นค่ะ อย่างผ้าลินินสีเหลืองที่ดาชี้เมื่อกี้ มันจะอยู่3 ปอนด์นะแม่นะ ใช่ มันแล้วแต่ผ้านะแม่นะ คอตตอนก็จะมี4 ปอนด์ก็มี5 ปอนด์ก็มีแล้วแต่เรา แต่เราต้องซื้อ10 เมตรขึ้นนะแม่นะ แต่ถ้าใครอยากจะตัดให้ลูกใส่ ไม่จำเป็นต้องไปซื้อร้านส่งที่ดาทิ้งข้อมูลไว้ให้นะ เพราะเขาไม่ขายให้แม่ แม่ก็ไปหาซื้อใน eBay หรือ Amazon เท่านั้นนะคะ แต่ถ้าคุณแม่จะผลิตขายแนะนำให้ไปร้านนี้ดาจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ เพราะว่าซื้อยกม้วนมันจะถูกกว่าซื้อปลีกเนาะ แล้วอีกอย่างหนึ่งอย่าลืมนะแม่ว่าเขาจะคิดค่าขนส่งเราด้วย มันก็แล้วแต่ว่าเราสั่งมากสั่งน้อยค่าขนส่งเข้าไปตามน้ำหนักของงานที่เราสั่งเนาะ แล้วเราก็จะเสียภาษีด้วยนะแม่ <laughs> เรามีเสียภาษีให้เขาด้วย เสียภาษีเสียค่าจัดส่งนะคะ แต่เราก็จะได้ราคาถูกกว่าที่เราไปซื้อในเว็บไซต์ eBay Amazon เพราะว่าเราซื้อ10 เมตรขึ้นราคาก็จะอยู่ประมาณ 2-3 ปอนด์ แต่ถ้าอีแม่ไปซื้อหน้าร้าน1 เมตร อย่างเงี้ยเขาก็จะขายอีแม่อยู่ประมาณ 7-8 ปอนด์ขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็นอย่างเงี้ยนะคะ แต่ถ้าอีแม่อยากจะผลิตขายก็แนะนำยกม้วนนะจ๊ะ แต่บอกไว้ก่อนนะแม่นะ ผ้าบางครั้งเรามา เมื่อครั้งดาสั่งมาก็ได้ตามที่ดาต้องการนะ แต่บางครั้งสั่งมาก็ไม่ได้ตามที่ดาต้องการนะ มีความเสี่ยงสูง แต่คุณแม่ท่านไหนที่อยู่ลอนดอนอยู่แล้วหรืออยู่ไม่ไกลลอนดอนดาแนะนำให้เข้าไปร้านเขาเลย แล้วก็ไปซื้อกลับมาบ้านเราได้เลือกผ้าตามที่เราต้องการ ซื้อออนไลน์ก็ต้องระวังนะแม่นะ หวังว่าวิดีโอนี้จะมีประโยชน์นะแม่นะ แต่ถ้ายังไม่เข้าใจยังไงคุณแม่ก็คอมเมนต์นะจ๊ะดาดาจะเข้ามาตอบนะจ๊ะ เจอกันในวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ